สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนอ่าวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเหมียวแล้วก็ฉากที่เปลี่ยนไปนะคะ ไหนรอบที่แล้วมีใครรู้หรือยังว่าคุณครูเหมียวอยู่ที่ไหน มีใครรู้ไหมคะ มีใครรู้ไหม
ครูเหมียวไปตรวจโควิด
ครูไม่ได้ตรวจโควิดค่ะครูถ้าครูตรวจโควิดครูจะไปสอนได้ยังไงล่ะ ไหนมีใครคุ้นๆไหมคะ เคยมีใครคุ้นๆไหมว่าครูเหมียวอยู่ที่ไหน
ซีนครับ
คุ้นไหม
สองโรงเรียนแห่งที่สอง
มีคนน้องใบหมอนั
คุณครูคร บ
ใช่ไหมคะ ใบหมอนหรือโบหมอน ใบหมอนนะคะ
ครูครูครับ แจกมาม่าไป
โรงเรียนที่สองนะคะไม่
ห่อเดียวไปทำไม
สำหรับวัน
ครูครับ ใส่ได้แค่นี้เดี๋ยว
อ่า
อาบ
ที่นี่นะคะ
อาบเหล่าซื้อไปฉีดวัคซีนมาครับ
ฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นไงลูก
จะแบ่งพ่อ แต่เราซื้อก็ยังสอนได้อยู่อะครับ
สวัสดีค่ะคุณเหมียวก็ฉีดครบแล้วนะคุณเหมียวฉีดวัคซีนครบแล้ว
ครับพี่ดูพี่
อ่าโอเคค่ะ
ครูเป็นพยานแบบนี้
ก็วัน ก็วันนี้นะคะคุณครูเหมียว
ดูดิ เราทำไปแล้ว
นะคะ ก็สถานที่ฉากอาจจะเปลี่ยนไปนิด
งั้นคุณขอเอารถจักรยานไปด้วยหน่อย
มีใช่ไหมอ่ะคุณครู
ค่ะ
อันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราจะเรียนใบงานคณิตศาสตร์กันนะคะ หน่วยการเรียนรู้บ้านที่น่าอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูเหมียวเปิดให้ดูแบบนี้ เปิดหน้านี้นะคะ
เดี๋ยวคอยดูมันกำลังหมุนอยู่
หน้าที่มีน้องหมาสี่ตัว แล้วก็มีชามอาหารนะคะ นี่เราวันนี้แบบฝึกหัดของเราง่ายนิดเดียวนะคะ
หนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะลูก
หนึ่งสองสาม
หน้าน้องหมานะ
เจอแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เตรียมดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบนะคะ แล้วก็สีนะคะ
จะใช้ถูกต้องถูกต้อง
สี อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวดินต่อยังลบอันนี้ไว้แหลมเปี้ยเลย
ไม้บรรทัดด้วยนะ ต้องเตรียมไม้บรรทัดด้วยนะคะลูก จะได้ตรงๆ วันนี้เราเราจะลากเส้นกัน
รักเป็นด้วย
อ่า โอเคค่ะ
ครูครับผมใช้ไม้บรรทัดใหม่ๆเลยครับไปซื้อมา
อ้าว แล้วอันนี้คุณครูแจกไปอ่ะ หายแล้วเหรอ
มันมันมันยังไม่หายแต่ว่ากระดาษมันขาดอะครับเลยเปลี่ยนเป็นอันใหม่ดีอะครับ
อ๋อ ไม่ถูกใจเลยเปลี่ยนเป็นอันใหม่ ได้ได้ อันไหนได้
ไม่ใช่ไอ ไอที่สติกเกอร์ข้างหน้ามันมันขาดไงครับ
กัน
อ๋อ
มันลอกไป
อ่า โอเคได้ เอ๊ะ อ๋อ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานคณิตศาสตร์นะคะ กิจกรรมคือให้เรานับลายจุด บนตัวลูกสุนัขและโยงไปหาชามอาหารที่มีเลขตรงกับจำนวนจุดนะคะอ่ะ
หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุด
ก่อนนะเดี๋ยวดู
ครูครับ
ก่อน
อ่าหมาตัวที่หนึ่งมีห้าจุดครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะต้นกล้าอ่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวถามก่อนนะคะระหว่างนี้อ่ะ
ครับ
เด็กคะเด็กเคยดูการ์ตูนเปล่าเคยดูการ์ตูนไหม
นี่
เรื่องน้องหมาน้องหมาที่มีลายจุดอะค่ะ หมาพันธุ์ดาเมเชียนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หรือเปล่า
ไปดูไหม ถ้าคนไหนสนใจลองไปดูนะลูกเรื่องนี้สนุกมากเลยเรื่องน้องหมาร้อยหนึ่ง
อยากรู้
ตัวนะคะถ้าคนไหน ได้นะคะดาเมเชียนหมาแบบนี้เรียกว่าดาเมเชียนนะคะลูกอ่ะเดี๋ยว
ครับกลัวกลัวโควิด สองสามสี่ห้า
เดี๋ยวเรารีบทำใบงานกันดีกว่าแล้วเผื่อถ้าใครว่างจะได้ไปดูการ์ตูนแต่ว่าต้องเรียนให้จบก่อนนะอ่ะมาค่ะหมาตัวแรกน้องหมานะคะน้องหมาแลบลิ้นอ่าไหนลองเด็กๆมาช่วยกันนับจุดกันดีกว่าค่ะว่าน้องหมาตัวนี้มีกี่จุดนะคะอ่ะนับตั้งแต่ต้
สอง
น
หนึ่
หนึ่ง
งสอง
คอนะ
หนึ
สาม่สี่ห้าครูครับน้องหมาตัวที่
ง สองสามสี
กี่จุด
หนึ่งมีห้าจุด
่ ห้า
ครับ
นับบอกครู
สองจุดสาม
ห้า
มีกี่จุด
หนึ่งจุด
ตัวแรก
สองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดเอง
ห้า นะคะ อ่ะเดี๋ยวเด็กๆเขียน
ห้าจุดครับตัวแรก
เดี๋ยวเด็ก ตัวเลขใต้น้องหมาด้วยนะคะจะได้รู้ว่าแต่ละตัวมีกี่จุด
หนึ่งจุด ห้า
นะคะ
เจ็ดจุดครับตัวที่
หมาตัวที่หนึ่งมีห้าจุดครับ
อ่าโอเคค่ะ ห้าจุดนะคะตัวที่สองอ่าตัวที่สองน้องหมากำลังดมอะไรสักอย่างหนึ่งได้กำลังเริ่มได้กลิ่นอาหารแล้วเริ่มได้กลิ่นอาหารแล้วอ่ะเรามานับน้องหมากันดีกว่าว่ามีจุดกี่จุดอ่ะเริ่มนับนะคะ
หนึ่งจุดสองจุด
สอง
หนึ่ง
สาม
สองสามสี่
สี่ ห้า
หกเจ็ด
หก
มีเจ็ดจุด
เจ็ด
มีเจ็ดจุดครับ
หมาตัวนี้
เจ็ดครับคุณครู
ถูกต้องค่ะหมามี
เจ็ด ตัวที่สองมีเจ็ดจุดครับ
นะคะ อ่าเก่งมากค่ะ อ่าใส่เลขเจ็ดเลยนะคะตัวใหญ่ๆนะจะได้ไม่สับสนอ่าตัวที่สามกำลังเริ่มหันมาสนใจนะคะว่ามีชามอาหารมาวางไว้นะคะอ่าเรามานับจุดน้องหมากันดีกว่า หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
สาม
สามสี่
สี่
ครูครับน้องหมาตัวที่สามมีสี่จุดครับ
เก่งมากค่ะมีสี่จุดนะคะอ่าสี่จุด
ครับ
หมายเลขสี่ตัวใหญ่ๆสวยๆลงไปเลย เขียนสวยๆนะคะ อ่าตัวสุดท้าย
ไม่เขียนอะไร
กำลังจะวิ่ง
ครูเขาเขียนเอง
ทำอาหารได้กลิ่นเรียบร้อยแล้วเรามาดูน้องหมาตัวนี้กันดีกว่าว่ามีกี่จุด
กี่จุด
หนึ่งจุดสองจุด
หนึ่ง
หกจุดมีหก
สามจุด
สาม
จุด
จุดหกจุดครูครับ
ครับ
ห้า หกมีกี่จุดคะ
ครูครับน้องหมามีหกจุดครับ
ครูครับ
ห้าหก เก่งมากค่ะ
ให้เขียนเลขไหมครับ
เขียนค่ะเขียนเลขตรงน้องหมานะคะ น้องหมาตัวแรกห้าจุด ตัวที่สองเจ็ด ตัวที่สามสี่จุด
เออไหน
โน่นไปคุยกับพ่อมึงปะ
ดูดีๆดิ
เออเออเออ
นะ
เออนั่นโอเค
อ่าหลังจากที่เรารู้จำนวน
มีเท่าไหร่
เจ็ดจุด
แล้วเรามาพาน้องหมาของเรา
ครูมาบัง
ไปชามอาหารที่ถูกต้องกันดีกว่านะคะ
มาบอก คุณครูชื่อ แล้วอ่ะ
ว่าน้องหมาของเราจะกินชามข้าวถูกไหมอ่าตัวแรกนะคะห้าจุดให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ
ห้า สี่หก
เส้นหมาห้าจุดไปหา
ห้า สี่หก หาจุดไปไหน
หมาหมายเลขห้านะคะอ่ะใช้ไม้บรรทัดโยงตรงๆไปเลยนะคะลูก
ยาย
แปดจะหมดแล้วอ่ะ
ลงเรียบร้อยแล้วครับ
แปดสิบแล้วเนี่ย
สอง
ตัวที่สองมีเจ็ดจุด
คน
ให้
นี่อยู่เต็มเลยยาย
หมายเลขเจ็ดนะคะ
รอรอรอ ใช่
ใช่ไหม ได้ตัดได้
ตัวที่สามมีสี่
จะดูนะ
เราจะพาไปหา
เฮ้ย มันจะรู้ทำไม
ชามอาหารหมายเลขสี่กันค่ะ
รอบนี้มียี่สิบเจ็ดคนเดี๋ยวดูที่นี่มีใครมั่ง
ตัวสุดท้าย
อืม
มีหก
เอ้ย
จุด โยงไปหาอาหารชามหมายเลขหกเลยค่ะ สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะคะระบายสีได้เลยนะคะลูก
ระบาย
ฮะ
อ่าเดี๋ยวเด็กๆ
ครู แล้วครับ
แล้วนะคะ
สบายสีที่น้องหมากับไปไหน
ให้เด็กๆระบายสีนะคะชามอาหารนะคะจะระบายหมาด้วยก็ได้นะแต่ถ้าคนไหนเคยดูการ์ตูน
ไม่ไฟ
หมาลายจุดแล้วแบบ
มันเป็น
อยากทำ
แล้วหมา
ในการ์ตูนที่ระบาย
อะไรอ่ะ
แต่
มีคือมีคือ
แต่
สามพันเนี่ยสารละลาย
อ่าแล้วก็ เดี๋ยวฟังคำสั่งกันก่อนนะคะข้างบนที่เป็นวงกลมนะคะข้างบนที่
ขาว
ไหนบอกว่าคุณครูจะให้ดูการ์ตูนไงครับ
มีคือ เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูกลับไปดูที่บ้านเอานะคะให้หนูเขียนเลขที่
อย่าเพิ่ง
เขียนเลขที่ในช่อง
ฟังคนดิ
วงกลมนะคะ ส่วนด้านล่างที่ว่างๆหลังด้านล่างถัดจากชามอาหารหมาเห็นไหมมันมีที่ว่าง เด็กๆลองใช้ไม้บรรทัดตีเส้นตรงและเขียนชื่อจริงและนามสกุลสวยๆนะคะ เขียนสวยๆเลยนะ ฝึกเขียนชื่อนะคะเดี๋ยวลืมวิธีการเขียนชื่อหมดนะคะลูก อ่าคนไหนเป็นเด็กผู้หญิงเขียนดอยอดอเด็กดอหญิงนะคะ คนไหนเป็นเด็กผู้ชายเขียนดอชอหรือก็คือตัวดอเด็กแล้วก็ตัวชอช้างนะคะ อ่าเขียนมาเลยค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเหมียวก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวให้เวลาเด็กๆระบายสีให้สวยงาม คนไหนเสร็จแล้วเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะให้ถ่ายรูปนะคะ ลงเข้าไปในไลน์กรุ๊ปนะคะเพื่อที่คุณครูประจำชั้นจะได้ตรวจสอบนะคะ
แต่อยู่บ้านคนเดียว
ว่าเด็กๆทำถูกไหม
อยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า
โอเคนะคะ
หนูอยู่บ้านกับ
โอเค
ยายกับน้องนะใครจะถ่ายให้หนูอ่ะ ใครจะถ่ายให้หนู
มีย่า
อีกทีตอนสิบเอ็ดโมง
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบ
นี่คือ
าย พี่แก